ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับ
175 กับ 173 เซนติเมตรครับต่อโอได
นวมเปิดนิ้วสี่ออนนี่ต้องบอกนะครับว่าไม่เข้าใครออกใครนะครับใครจูบก่อนก็มีสิทธิ์หลับก่อนครับมาแล้วครับโอไดมาแล้ว
โอ้โห แหมจะชวนศรีสะเกษ พลเอกครับจากศรีสะเกษครับเล่นวงไหนตั้งแต่หัววันเลยเหรอครับโอไดอ่ะโอ
โอ้โห้
ย
โอ้โห heel kick ครับ
ดีว่าโดนเท้าไปที่บริเวณใบหน้าครับไปปลายเท้าครับโอ้หน้าเครียดเลยพลเอก
ยังไงครับความส่งสารท้ารบแล้วครับพลเอกโอ้โหแล้วมาครับวงใน ตีได้แข็งแกร่งจริงๆครับ โอไดนี่ตอนนั้นนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเวน่ามวยไทยนะครับ
ดักหมัดซ้ายได้สวยครับพลเอกโอ้แข้งซ้าย
โอ้แข้งซ้ายดี
โอ้ตีบริเวณกระจับครับกรรมการต้องเตือนเลยครับ
แห่สะดุ้งครับ
โนไม่ได้นะ <laughs> โอ้จั่วลมไปครับโอ้โดนแข้ง
โอ้พลเอกนี้ต้องเตะให้โอไดบูซิเรียกนี่หลาบจำให้ได้ครับไม่อย่างนั้นนี่คึกเหลือเกิน เนี่ยจะเล่นงานลำตัวครับเกาะในเกาะในจะพลิกโอ้โห
วิ่ แม่เกือบไปครับ โอ้
เข้ามาเจอแข้งครับ แต่กำลังดูแล้วจับทิศจับทางอยู่นะครับพลเอก
แข้งซ้าย ขยับซ้ายขยับซ้ายโอ้บวกหมัดกันโดนทั้งคู่ครับ
ดูเหมือนว่าจะเริ่มจับจังหวะได้บ้างแล้วครับพลเอก ซ้ายนี่ครับบรรจุไว้ในรังเพลิงครับรอที่จะปล่อย
นั่นแหละครับแข้งซ้ายมาครับ
โอ้จะกระโดดเข้ามาครับ
รู้ทันครับพลเอกหวดดักรอเลยครับ แข้งซ้ายอีกโอ้โดนไปหลายแข้งครับโอได
เจ็บไม่เจ็บจุกไม่จุกครับ
ไปลุ
เอาหลุดอีกแล้วโอ้โหจะหมุน
โดนแข้งซ้ายสิครับ
โอ้โหแต่หมุนไปโดนแข้งมาเริ่มช้าล้มลุกคลุกคลานแล้วครับโอไดอาบูซิเรียก
โอ้เริ่มช้าแล้วครับ
เราไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับมวยจากประเทศจอร์แดนครับ แต่มาโอ้โหแต่ละคนนี่ก็ถือว่าแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับอย่างโอไดนี่เลยครับ
โอ้มาแบบดุเลยครับเตะหลุดอ้าวมีหมุนชั้นสองมาอีกครับอ๋อเดี๋ยวใจเย็นครับขาข้างหนึ่งพาดเชือกอยู่ครับ
โอ้ท่ายากแกเยอะจริงๆครับโอได โน้มคอครับโอ้พลเอกชิงตีก่อน
จะมาเล่นเข่ากับมวยเข่าอาชีพ <laughs> ลายครับ เอาเบิ้ลแข้ง เอาโห แลกกันคนละแข้งครับซ้ายกับขวาซ้ายของพลเอกครับขวางโอได
วงไหนไม่ยอมแลกครับโอได แต่ท่ายากแกเยอะจริงๆครับกระโดดเตะบ้างหมุนเตะบ้าง
เอานึกว่าโอ้ย
โอ้โหเข้ามาครับเจอแข้งซ้าย
ดูพลเอกกันเล็งครับ หวดซ้าย
ออกก่อนได้เปรียบครับหวดไปก่อนครับพลเอก ขยับเข้าไปเดินเบียดบ้างแล้วครับพลเอก
หวดซ้ายอีก
เอาให้จำครับเตะให้จำ โอ้เริ่มหายใจแรงนะครับเจอแข้งซ้ายไปหลายแข้งครับ
ขยับหวดซ้ายอีกพยายามจะต่อยหมัดครับ เข่าก็ ยังไม่ชัดเจนไม่จะเท่าไหร่ครับ
ก็หวังซื้อด้วยหมัดโอ้โหแต่ว่าสร้างความบอบช้ำให้กับตาข้างขวาของพลเอกเลยครับ
อุ้ย
อย่างที่เห็นครับบวมเป่งเลยครับ
หวดซ้ายไปอีกครับพลเอก จังหวะบวกหมัดนี่นะครับ
ก็คงคิดขอหมัดเดียวเลยครับโอไดบูซิเรียก แต่ไอหมัดเดียวนั้นมันยังไม่มาสักที
นี่ครับ กระแทกแยบซ้ายไปเรื่อยๆก่อนครับอ้าว
นี่แหละครับแหม
โอ้แต่แข้งซ้ายกับเข่าซ้ายของพลเอกนี่หนักจริงครับดูลำตัวของโอไดครับ แดงไม่เหมือนกันครับ
ไต่พับในดีครับลูกนี้
แข้งซ้ายมาอีก
แต่ชิงจังหวะกันเตะที่พลเอกบอกไม่กลัวเลยครับ มาเลยช็อตต่อช็อต ชิงออกก่อนเลยครับ เตะได้แล้วก็เข้าไปรัดวงใน
ซ้ายอีกแล้วครับโอ้แข้งซ้ายนี่ออกได้ดีครับ โอไดต้องกอดครับ
ถ้ากันไม่ได้โอไดก็จะต้องเจ็บตัวไปอีกยกแล้วครับแข้งซ้ายของพลเอก เนี่ยรับเต็มๆครับ
นี่ครับ คือแกรับซ้ายและกะจะบวกหมัดนะครับโอได <laughs> แต่ลืมไปหรือเปล่าครับว่าแข้งมันยาวกว่าหมัดด้วยครับ
นี่โอ้โหหมัดนี่เริ่มจะจังหวะผิดพลาดแล้วครับ เข้ามาโอ้โห
แข้ง อ่ะเตะก็เจอแข้งซ้ายคืนนี่ครับ โอ้ยต้องระวังเหมือนกันครับพลเอก เตะแล้วเปิดหน้าไม่ได้ครับ โอไดจ้องครับเกรงขวาเกรงขวา ยังต่อยไม่เข้าโฟกัสครับ
ต้องกะจังหวะดีๆเลยครับโอไดครับ ต่อยเปรี้ยงนี้เปรี้ยงเดียวนี้ต้องหวังผลเลยนะครับ แต่ว่าหมัดเนี่ยมันช้ากว่าแข้งครับ วงในมาอีกแล้ว แล้วรัดแบบนี้นี่พลเอกรัดแบบได้เปรียบซะด้วย พยายามจะเอาศอกเอาหมัดสู้ครับ
หมัดยังวืดวาดอยู่ครับเตะก็เอ้า
โอ้โหแกจะเตะตะก้ร้อหรือเปล่าครับ
โอ ย เสียหลักลงไปเองเลย <laughs> โอไดแม่
แกก็ถือว่าสร้างสรรค์แล้วครับแต่ว่ามันไม่เห็นผลครับ
โดนถีบกระเด็นออกไปครับเวียงหมัด พลเอกรัฐตี
บทจะฮึดขึ้นมานี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับโอไดบูซิเรียก เนี่ยหมัดขวามาอีกแล้ว แต่ดูแล้วก็โอ้โหช้าลงไปเยอะครับ โดนเจาะลำตัวบ่อยๆ ขยับคูเลยครับพลเอกครับ โอไดนี่รออยู่แล้วครับเขี่ยไปที่พับใน
โอ้จะหมุนอีกครับ ไม่โดนนี่ครับโอ้โอไดครับออกอาวุธง่ายๆให้แม่นก่อนครับ <laughs> แกท่ายากแกเยอะไปโอ้ยโดนกระชากตีลูกนี้
โอ้โหถ้าบอกไม่อิ่มก็ไม่เชื่อเลยครับ
เนี่ยครับอาการนี้ออกหายใจทางปากเลยครับโอได
ช้าลงไปเลยครับ
อ่ะจ้องจ้องจ้องพลเอกก็รอจังหวะใครจะออกก่อน โอ้โดนแข้งไปก่อนนี่ครับโอได
โอ้แบบนี้พลเอกนี่สบายเลยครับมีเวลาหายใจมีเวลาคิดครับ
โอ้มาเล่นจริงจังหวะแบบนี้เข้าทางพลเอกสิครับนี่ครับเข่าอีกทีนึงกดลงมา กรรมการแยกซะก่อนครับ
โอ้ได้ทีเดียวก็พอเลยนะครับเอาแบบจัดๆเอาแบบเนื้อโอ้โห
ดูชายโครงสิครับ
แหมแดงระเรื่อเลยครับไม่ใช่เลือดฝาดของชายหนุ่มนะครับ พิษแข้งพิษเข่าของพลเอกล้วนๆ ขยับมาหัวเลยนะครับหัวซ้าย
นี่ พยายามจะเด้งตีสี่ข้างครับพลเอกอะ โอได ยังมีโอกาสอยู่นะครับ เล็งแล้วก็จ้องอยู่ครับ โอ้ยอ้าวมีอาการครับ
โอ้ย
จุกหรือเปล่าพลเอก โอ้ดีเว้ยครับว่าแม่เป็นช่วงแล้วก็เป็นพลเอกฟิล์มกองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับหรือว่าพลเอกมอภูวนาในพลคนขอนแก่นนะครับหนุ่มศรีสะเกษครับเอาชนะคะแนนไปครับ